โอ้โหเก็บวิญญาณแบบหวานเจี๊ยบอะเอาโอ้โหหกโซ ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพโอ้โห Necromancer นั้นนะครับมีความสามารถที่เทพมากๆนะครับในการที่จะเรียกเจ้าชนเผ่าต่างๆที่มาบุกเมืองนะครับและใช่ครับเขาเรียกเป็นผู้หญิงออกมา Necromancer ตัวนี้นะครับอันตรายมากนี่เป็นไงเรียกมาแล้วก็เรียกไปได้ด้วยนะครับใช่ครับผมหมายถึงตัวนี้ <laughs> นี่ใครเนี่ยอือหือน่าจะมืดเลยหมุนไม่ได้ <laughs> ใครเนี่ยสรุปเนี่ย อ่ะหัว Roblox มาด้วยอ่ะ <laughs> มาจากไหนอีกเนี่ยเฮ้ยพวกแกออกไปซิเฮ้ยพวกแกโอ้โหเออออกไปหน่อยโอ้ <laughs> จะดูเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้แล้วหน้าก็คล้ายๆกันด้วยนะ <laughs> เหมือนกันเลยเนี่ย พอเลยพอเลยพอเลยอ่าโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเก้าเก้าคืนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่า คลาสนะครับมีอยู่สามอันที่มาใหม่นะที่ผมเห็นนะครับซึ่งน่าสนใจหมดเลยนะอย่างเช่นเจ้าอันนี้ครับเจ้า Undead นะครับที่ใครอยู่ตรงนี้เนี่ยสรุปเขาบอกว่าเวลาเขาตายใช่ไหมเออเขาเรียกว่าเวลาทุกๆการฟื้นคืนชีพเนี่ยเขาจะ grant อ่าโบนัสถาวรนะครับอ่าไม่รู้ว่าอ่า grant อะไรให้อาจจะตีแรงขึ้นหรือว่าเลือดอาจจะหนึ่งหมื่นล้านเลยก็ได้นะครับ <laughs> เจ้าตัวซอมบี้อ่ะเนี่ยเลเวลสองนะครับคุณสามารถฟื้นคืนชีพได้ทันทีวัด <laughs> มันคืออะไรอ่ะหมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยมาฟื้นคืนชีพได้ทันทีใช่ไหมกด E แล้วไม่ต้องรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะทุกคนนะไม่รู้เลยเนี่ยหรือว่าชุบตัวเองได้ <laughs> ไม่รู้แต่ว่าคืนชีพได้ทันทีนะครับส่วนเลเวลสามนะครับคุณสามารถเคลื่อนที่ได้แปดวิหลังจากตายวะ <laughs> ฮะ วัดส่วนคลาสต่อมานะครับ Beach Master สำหรับสาย summon จริงๆนะครับอันนี้คืออ่ะตัว Necromancer เนี่ย summon แบบของแท้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ summon เหมือนกันนะครับ summon หมาป่า <laughs> summon หมี summon พวกช้างแมมมอสนะครับ ซึ่งอาชีพครั้งก่อนเนี่ยเราซื้อไปอันไหนนะมันมีอันนึงอ่ะที่เราซื้อไปนะครับเนี่ยนะอันนี้อันนี้ทุกคนนี่ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> โอ้โหที่ใครเนี่ยนะครับตัวนี้แค่สามดาวเองนะครับตัวนี้มาใหม่สี่ดาวเก่งกว่าเดิมนะครับและพี่ <laughs> เสื้อ iuccc shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็ร้านใน iuccc shop เนี่ยมีขายหมดนะครับฟาร์ม gem หนึ่งพัน gem สองพัน gem มีหมดเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคาร์ด เอฟ ซี iucc ครับผม <laughs> คาร์ดอะไรครับเนี่ยแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงร้านผมแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าจะเติมอยู่นะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูในร้านผมก่อนดูซิว่ามีขายหรือยังนะครับถ้าแอดมินเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะเอาซื้อมาเล่นดีกว่าเนาะราคามันย่อมเยาวมากนะครับพูดงี้ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะให้คุยแบบกู๊ดมาเลยครับแต่รู้สึกว่ากู๊ดนี่ระดับสองหรือเปล่านะครับน่าจะอัปเกรดได้อีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นขั้นสูงสุดนะซึ่งเวลแรกเขาบอกว่าคุณสามารถเรียกหมาป่าเนี่ยให้เชื่องนะครับหมายถึงว่าแบบเป่าขลุ่ยให้หมาป่าเชื่องเนี่ยเพียงแค่สามสเต็กครับผม อันนี้ของดีมากๆ เพราะว่าสเต็กเนี่ยจริงๆเจ้าหมาป่าเนี่ยเขาใช้สเต็กหกชิ้นนะทุกคนมันเยอะมากนะ <laughs> ด้วยความที่อาชีพเขาเนี่ยมาปุ๊บก็ไม่มีอาวุธอะไรด้วยนะทุกคนนะดูมีแค่คุย โอ้โห ไม่ให้ปงไม่ให้ปืน โอ้ <laughs> อันเก่าเนี่ยคือแบบอ่อนดอยมากอะ่ะไม่น่าซื้อเลยเปลืองเพชรมาก ความสามารถที่ สอง คือเริ่มต้นด้วยสเต็กสามชิ้นครับผม สาม ชิ้นปุ๊บให้หมาได้เลยเนาะสามชิ้นแล้วก็เลี้ยงหมาได้เลยตั้งแต่ต้นนะครับ เก่งมาก แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงได้สูงสุด ห้า ตัว <laughs> เฮ้ยเนี่ยดีมากเลยนะครับทุกคน ส่วนเวลสองเขาบอกว่าหมาป่าของคุณเนี่ยจะวิ่งเร็วมากขึ้นนะครับ เวลาแบบจะไปโจมตี อันนี้เหมือน <laughs> เหมือนโดนด่านะ เพราะว่าตอนสามดาวเนี่ยคือครั้งก่อนเนี่ยก็คือแบบมันวิ่งแบบโอ้โหพี่ยายผมยังวิ่งเร็วกว่าพูดงี้พอมันวิ่งเร็วกว่ามันก็จะกัดโดนเองนะครับ ไม่เหมือนครั้งก่อนกัดไม่โดน ส่วนเวลสามนะครับเขาบอกว่า the first wolf your summon เนี่ย will be อ่าเอาฟาร์มโอ้โหเดี๋ยว โอ้ เฮ้ยนี่เก่ง เจ้าตัวหมาป่าตัวแรกนะครับ ที่คุณมาเป็นมาเป็นพรรคพวกเนี่ย จะเป็นอัลฟาหมาป่าไปเลย แล้วก็วิ่งเร็วจัดจัดๆโอ้โหอย่างเก่ง จริงๆ เจ้าตัวนี้เนี่ย เน้นเป็นหมาป่าล้วนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเวลสอง wolf run เร็วขึ้นใช่ไหมก็คือแค่หมาป่า ถ้าเราไปจับหมีก็หมีก็วิ่งเท่าเดิมเนาะแต่ว่า แต่ว่าหมีวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เออหมาป่าเนี่ยเก่งนะครับตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ดีดีเลยอะดีเลย โอ้เก่งเลยอะและสุดท้ายครับเก่งยิ่งกว่า เอาละนักควบคุมมีหนึ่งนะครับ อ่า Cultist staff Cultist ผมขอเรียกว่าชนเผ่าแล้วกัน ชนเผ่าบุกเมือง <laughs> นะครับ ชนเผ่าบุกเมืองเนี่ย ได้ staff มาอันหนึ่งผมไม่รู้นะว่าหาได้ไหมในเกม แต่ว่านี่คือเริ่มมาปุ๊บกับไอ้นี่เลย โอ้โห อย่างเท่ ความสามารถแรกเขาบอกว่า เราเนี่ยสามารถดึงวิญญาณจากเจ้าชนเผ่าบุกเมืองได้ วัด <laughs> เฮ้ย นี่มันสาย summon ของแท้เลย โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากๆ อันที่สองก็คือ use your staff นะครับ to consume นะครับ souls หมายถึงว่าประมาณว่าแบบใช้เจ้าคาถาของเรานะครับ ดึงวิญญาณออกมาจากอ่าชนเผ่าบุกเมืองนะครับ แล้วก็คืนชีพเจ้าชนเผ่านั้นเป็นวิญญาณ <laughs> มันเป็นยังไงเนี่ย มาเดี๋ยววันนี้ไปดูกัน และก็อันที่สามเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยสามารถนะครับ summon ได้หก summon นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเก่งกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้นะ ที่ได้แค่ ห้า ตัวนะครับแหมอันนี้เป็น หก ตัวเลย แต่ว่าได้แค่ชนเผ่าบุกเมืองนะ อาจจะเก่งกว่าหมาป่าก็ได้ใครจะไปรู้นะ โอ้โหผมว่าโกง ผมว่าโกง ส่วนที่ สองเขาบอกว่าชนเผ่าบุกเมืองเนี่ยจะแรงขึ้น โอ้โห ปกติยังแรงไม่พอเนี่ยเวลสองคือแรงขึ้นอีก เวลสามบอกว่ายิ่งมีลัทธิเท่าไหร่นะครับ การมองเห็นกลางคืนเนี่ยก็จะมากขึ้น ว้าว ถ้าเราจับมา หก ตัวเนี่ยโอ้โหมองเห็นกลางคืนยับยับนะครับ ครบเรียบร้อยนะครับ อัปเดตนี้มีแค่นี้นะครับ <laughs> ครบแบบรวดเร็วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวไปเล่นกันดูนะครับว่าตัวไหนโกงบ้างวันนี้เดี๋ยวขอ Necromancer ก่อนก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> โอ้โหน่าสนใจสุดๆเลยอ่ะอ่ะก่อนไปกันต่อนะครับผมขอก็ก็คือลองส่องดูหน่อยนะครับจริงๆเนี่ยผมมีหลาย map นะครับ Grow Garden Steal Brainrot Plants versus. Brainrot นะครับ Build Fish มีหมดนะครับ Blox Fruits แล้วก็มี Robux ด้วยนะครับเก้าเก้าคืนมีอะไรดูซิขอดูแป๊บหนึ่งตอนนี้โอเคผมต้องรีบเข้าแล้วนะครับ Necromancer จะเข้ามาเร็วๆนี้แบบแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็น่าจะเท่ากับไส้บอกนะครับหกสิบบูทบ้าไปแล้ว <laughs> ทำไมเราขายราคานี้ได้เพราะว่าร้าน iuccc shop นั้นของแท้ของดีนะครับอ่ามาดูกันต่อแล้วกันว่ามีอะไรอีกไหมมี ห้าพัน gem แต่ว่า <laughs> ขายหมดเรียบร้อยโอ้โหขายเกลี้ยงหมดเลยอ่ะ สองพัน gem นี่คือเกลี้ยงเลยอ่ะโอ้โห อ่ะงั้นรับฟาร์มล่ะมีบริการรับฟาร์มด้วยครับ หนึ่งพัน gem หนึ่งร้อยกว่าบาทเองเดี๋ยวนะถ้า หนึ่งพัน gem ตรงนี้ <laughs> เจ็ดแปดร้อยไม่สิเป็นพันอ่ะ หนึ่งพัน บาทอ่ะถ้าสมมุติจะเติมตรงนี้ หนึ่งพัน บาทจริงๆโอ้โหจาก หนึ่งพัน เหลือหนึ่งร้อยครับร้านผม <laughs> รับฟาร์มได้นะครับแล้วก็สามารถแบบใครขี้เกียจทำแบบทำภารกิจคลาสนะครับมาอัปเกรดได้นะทุกคนนะนี่อ่ะแต่ว่าตอนนี้น่าจะฟาร์มไม่ทันแล้วนะครับมีอยู่สี่ร้อย gem Necromancer นะครับใช้ประมาณหกร้อย gem ใช่ไหมอ่ะผมขออนุญาตเติมสักนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่าผมเปลือง Robux ครับ <laughs> เราก็มีร้านของตัวเองเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูในคลิปหน้านะว่าเร็วมากๆนะครับใช้บริการร้านตัวเองหน่อยแล้วกันร้อยกว่าบาทใช่ไหม หนึ่งพัน gem เดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบเอาเอาโอเคครับไปเก้าร้อย Robux อือฮึเปลืองเงิน <laughs> เดี๋ยวไปฟาร์มร้านผมคุ้มกว่าเอาเอาแบบอันนี้แบบรีบอันนี้รีบนะอันนี้รีบนะ <laughs> อันนี้คือรีบๆนะครับ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาไปก่อนขอโทษนะทุกคนนะอืมแล้วก็เปิดค้าตรงนี้ได้ฟับ เป็นอะไรอ่ะชุบชีวิตเร็วขึ้นโอ้โหอยากโลเพิ่มเลย <laughs> เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้รับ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 ของได้ไม่อยากเติมเพิ่มแล้วนะครับเก็บ Robux ไว้บ้างฟับโอ้ตกปลาได้ดีขึ้นโอ้พอเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม gem ในร้านใน iuccc shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเออฝากนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาซื้ออีกสองคลาสนะครับ Undead แล้วก็มีเจ้า Beach Master นะครับอ่าเป็นสาย summon เหมือนกันโอเควันนี้มาดูเจ้าตัวนี้ก่อน เย้ได้แล้ว Necromancer หมดไปอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่า Robux <laughs> เป็นความผิดผมเองที่ผมไม่ได้ใช้บริการร้านตัวเองนะถ้าใช้บริการร้านผมเนี่ยจาก หนึ่งพันห้าร้อย Robux นะครับจะเหลือแค่ร้อยบาท <laughs> ราคาถูกลงมามหาศาลอ่าโอเคไปครับทุกคน งั้นเราไปลุยกับ Necromancer เดี๋ยวเดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวเราเอา Necromancer มาหรือยังไม่รู้ไปไปดูกันเลยดีกว่าเรียบร้อยครับอ๋อ <laughs> Necromancer อ๋อแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ด้วยไอคอนอัปเดตมาใหม่ทุกคนอ่ามีอยู่สองอันนะครับที่อัปเดตมาใหม่หนึ่งคลาสแล้วก็ให้เจ้าเซ็กซ์แล้วก็เจ้า X นะครับมีรูปภาพแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอัปเดตคูณสอง gem นะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยก็จะฟาร์ม gem ได้ง่ายขึ้นร้านผมเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มแบบเปิดคอมนะครับอยู่หลายเครื่องนะสิบกว่าเครื่องนะครับอาจจะราคาถูกขึ้นด้วยนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับโฆษณาบ่อยๆหน่อยช่วงนี้อันนี้ยังใช้งานไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้โหคลาสเก่งมากนะทุกคนแต่ว่าเริ่มต้นมาไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูเจ้าตัวแบบเอ่อชนเผ่าชนเผ่าขอไปฆ่าชนเผ่าหน่อยจะได้เก่งๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเจ้าพวก ถ่านแล้วก็น้ำมันน้ำมันอ่ามาอัปเกรดนะครับให้เป็นเวลหกนะครับเจ้ากองไฟเรานะไม่ได้รีเลยอะทุกคนนะครับไม่มี gem <laughs> เดี๋ยวผมไม่อยากเสีย Robux แล้วทุกคนถ้าผมเติม สองพันห้าร้อย Robux เนี่ยโอ้โหเติมเงินจริงก็เสียห้าหกร้อย ห้าหกร้อย ห้าพัน gem นะ <laughs> ผมให้ตัวเองร้านตัวเองฟาร์มดีกว่าอย่างนี้ขอโทษนะทุกคนอาจจะไม่ไม่ได้ไปสุดขนาดนั้นนะครับคลิปนี้ขอโทษทีนะ ผมก็ลืม <laughs> ลืมเอาไปฟาร์มเลยนะครับลืมส่งร้านฟาร์มเลยก็เลยแบบ <laughs> มี gem แค่นี้เหลือสิบเออเหมือนเหลือสิบ gem นะตอนนี้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าฟาร์มสักวันสองวันนะครับน่าจะได้สักสองสามพัน gem โอเคมาครับชนเผ่าเจอแล้วเรียบร้อยมาชนเผ่าฮึบตีอุ้ยผมสู้ไม่ไหวเหรอสู้ต้องไหวดิสู้นี่แหละผมสามารถหาชนเผ่าได้จากแบบเนี้ยอ๊บอ๊บได้แล้วได้แล้วโอ้ <laughs> นี่ ว้าวรวมโซครับ คุณต้องการสามโซเพื่อจะ อ้าวอ่ะ <laughs> ต้องการสามโซอ่ะ เพื่อจะฟื้นคืนชีพเจ้าหมาน้อย ผมสามารถฆ่าหมาแล้วเอาโซได้ไหมทุกคนลองดูลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้โธ่ อ่าเจ้าหมาให้ของกินขอบคุณครับ มีสามโซไหมโอ้มีแค่สองคนเองอ๋อก็คือฆ่าสามตัวได้ชุบชีวิตตัวหนึ่งใช่ไหมทุกคน โอ้โอเคโอเค อือฮึอ่ะอีกตัวอีกตัวปึ๊บปึ๊บ โอ้อาวุธแบบ <laughs> อาวุธอ่อนดอยมากทุกคน นี่ผมอยากชุบชีวิตเจ้าตัวนี้ทุกคนเป็นการตีระยะไกลนะครับน่าจะเก่งน่าจะเก่งกว่าตัวตีระยะใกล้ด้วยนะ โอ้ยผมวิ่งล่อซื้อนะครับแล้วก็พี่แกก็ยิงไปเรื่อยๆนะขี้โกงจัดๆโอเคหาอีกหาอีกมีอีกไหมชนเผ่ารู้สึกว่าน่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวต้องไปแบบน้ำแข็งอะใช่ไหมน้ำแข็งน่าจะมีชนเผ่าเยอะนะครับตรงนู้นโอเค เอาถ่านไปให้เพื่อนก่อนเพื่อนๆหานี่ด้วยหานี่ด้วยขากระตุยอุ้ยอุ้ยอย่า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 ผมหาขากระตุยครับอย่าไปยุ่งกับผมเลยโอ้เจ็บมากเลยนะโอ้เพื่อนเอาขวานมาให้ทุกคนโอ้ โอ้ขอบคุณครับ เย่ได้ขวานเก่งมาเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหาขากระตุยก่อน เอากระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่อ่ะโอเคโอ้ดวงดีดวงดีดวงดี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  ดวงดีมากๆโอเคเวลสี่แล้วเร็วมากเร็วมากคืนแรกคืนเดียวเวลสี่เลยโอเคปั๊บปั๊บเดี๋ยวรอวันต่อไปนะครับเรามี หนังหมาแล้วก็ขากระตุยมีอาวุธแล้วก็ใส่ได้เยอะขึ้นนะครับจะได้ไปหาเชื้อเพลิงแล้วก็มีอาวุธไปสู้กับชนเผ่าได้ยังขาดอีกหนึ่งโซทุกคนจะชุบชีวิตได้แล้วไปครับพี่ ผมขอแลกแซกหน่อยแซกดีๆขอบคุณครับแล้วก็ขอแบบขอ spear ครับโอ้ <laughs> มีแลกขุยได้ด้วยทุกคนแล้วขุยโอ้แคมป์ขุยไม่มีแล้วหรอทุกคนเฮ้ยปกติเขาจะแจกขุยฟรีแต่นี่คือถ้าคุณอยากจะเป็นสาย summon โดยที่ไม่ใช้อาชีพเนี่ยก็ต้องมาแลกเท่านั้น <laughs> ต้องใช้หนังหมามาแลกอ่ะเรามีไส้ขนแล้วนะครับอาวุธก็มีสู้กับเจ้าตัวชนเผ่าเอ๊ะถ้าเราไปเมืองเพชรล่ะ <laughs> ถ้าเมืองเพชรที่แบบมีชนเผ่าเป็นสิบอะโอ้โหโอเค เอาละเดี๋ยวผมทำแคมป์ไฟเวลหกแล้วเดี๋ยวเราไปบุกเมืองเพชรดูนะครับผมจะเก็บวิญญาณนะครับให้เต็มเลย <laughs> เก็บให้เต็มเลยแล้วผมจะเรียก summon สักหกตัวนะครับ max ได้หกตัวใช่ไหมแล้วก็จะเรียกหกตัวมากระทืบเนี่ยโหอย่างโหดคลาสนี้โหดนะครับแต่ว่าต้นเกมคือ <laughs> noob ไปหน่อยปกตินะครับไม่ว่าจะเกมไหนเนี่ยสาย summon นะครับจะอ่อนด้อยที่สุดนะครับร่างกายเขาอ่อนแออ่อนด้อยมากเรียกได้ว่าไม่มีแรงวิ่งนะครับแต่ว่า ตัว summon เนี่ยจะเก่งอ่าก็ถือว่าสมจริงนะครับเกมนี้สมจริงมากอาชีพเนี่ยอย่างเก่งนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือขี้หมามาก <laughs> ขี้หมาแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่ไงนี่ไงเจออ๋อเจอเมืองเพชรแล้วครับมาครับ ได้เวลาแล้วเราสามารถแฮ็กเข้าไปได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมเล่น obby มาผมรู้วิธีแฮ็กอยู่ ผมไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมนะแดนแล้วก็วิ่งเออมันจะเต้นเข้าไปอ่ะไม่ได้ใช่ไหมโทษทีโทษทีกูสาอยากจะลอง bug ดูหนึ่งอันโอเค น้ำมันเยอะอยู่ไปครับชนเผ่าอีกคนนึงอ่ะขอได้ไหมอ่ะ อู้น้ำมันเพียบเลยอ่ะตรงนี้แต่ว่ามีอาวุธไหมมีอาวุธ <gasps> มีปืนมีปืนมีปืนทุกคนมีปืนมีปืนตอนนี้แบบไม่มีอะไรสู้เลยเจ้าหมาใจเย็นเจ้าหมาใจเย็นเนี่ยคือตอนนี้คือเราไม่มีวิญญาณเนี่ยมาช่วยนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย <laughs> หลงทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอเราเสกได้สักหกคนนะทุกคนกลางคืนเนี่ยน่าจะมองเห็นหมดนะครับนี่ไงน้ำแข็งอ่าโอเคเช้าสักทีไหนตรงไหนละบ้านบ้านบ้านปืนเราโอ้มองไม่เห็นเลยเอานู่นไงปืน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 ชุบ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 วิ่งกลับบ้านละลาก่อนโอเคกลับบ้านแล้วครับมาปั๊บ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 เกือบเต็มโอ้นี่ไง necromancer ครับโอ้วิญญาณวิญญาณตกอยู่ทุกคนเพื่อนไอ้นี่เพื่อนฆ่าให้อยู่ เก็บวิญญาณหน่อยเก็บวิญญาณมาหน่อยโอ้โหเยอะเลยตรงนี้โอ้โห ทุกคนดู โอ้มาแล้วครับโอ้เสกได้ห้าตัวเป็นซอมบี้ จัดการจัดการเร็ว necromancer necro เร็วจัดการสิ อ่ะตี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 เร็วเออ อืมโอ้ เป็นการกัดเรียบร้อยครับดูดวิญญาณเลยครับแล้วฮิวได้ไหมเอ้าเลือดเต็มแล้วเหรอ โอ้โหอย่างโกงอย่างโกงเดี๋ยวเดี๋ยวชุบพอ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 ไปสู้ไปสู้ไปสู้เดี๋ยวไม่นะซอมบี้เรากำลังจะตายมา ไม่ น้องทอมมา <laughs> สู้ตัวโหดเกิน โอ้โหวิญญาณเหลือสอง โอ้ย มาเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยผมขออนุญาตชุบชีวิตเจ้าตัวแดงได้ไหมนี่นี่เจ้าตัวนี้ชุบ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 ตัวนี้ ไม่พอเหรอเก็บเก็บเก็บขอเก็บวิญญาณก่อนสิเก็บเก็บเก็บงำงำงำอร่อยมาก ฟึบ ปืนขึ้นมา เฮ้ยอย่าไปกัดสิแกเป็นตัวยิงปืนระยะไกล โอ้ โอ้โหแต่ว่ากัดอย่างแรง <laughs> ก็อย่างเก่งงั้นเราขอฆ่าตรงนี้อีกขอสักสองตัวนะครับน่าจะได้สักสองตัวครับ <laughs> เฮ้ยยิงไม่โดน สองตัวขอสองตัวไปแล้วไปสู้โอ้ <laughs> ระบบบอท โอ้ พี่เดินจะชนกำแพงสิ ไม่เป็นไรชนกำแพงเพราะเขาเป็นซอมบี้นะทุกคนนะเออก็เลยเดินชนกำแพง อันนี้คืออ่า make sense อยู่โอ้มีทีโอลงมาครับมีสองโซนแล้วครับวิญญาณ ขอวิญญาณเพิ่มหน่อย อีกตัวอีกอันหนึ่งจะได้ชุบมาสองตัวครับกลางคืนจะมองเห็นมากขึ้นนะทุกคนนะโอ้ถ้ามีหกตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะมองเห็นแบบไกลแค่ไหนนะครับกลางคืน อ๋อแต่ว่า บุกระเบิดเมืองเรียบร้อยครับ มีวิญญาณอีกไหมแถวนี้งั้นผมขออนุญาตเก็บตัวหนึ่งนะ เฮ้ยเจ้าเจ้าคุสตามมาสิโอ้เจ้าทอมที่ตายไปแล้ว <laughs> โอ้น่าดูมากโอเคเจ้าคุสไอ้เจ้าตัวที่เสกมาเนี่ยก็คือ warp ตามเราได้นะครับทุกคนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good มากนะครับมี stay นะครับอ่ายืนนิ่งๆที่บ้าน banish แปลว่าเนรเทศ <laughs> ไม่เนรเทศสิกูสาหายกับมือ มามาตามมาไม่ให้ไปกัดใครแล้วตัวนี้ เขาไม่ไหวแล้วทุกคนเขาเขาปวดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญอะไร เดี๋ยวนะเนี่ยมันที่ตกปลาทำไมอยู่ <laughs> อยู่ในป่าลึกล่ะโอเคหาต่อทุกคนผมไปหาวิญญาณต่อนะครับเดี๋ยวเราไปบุกเมืองเพชรดีกว่าเข้าได้หรือยังเนี่ยตอนนี้ ไม่เอาเราไม่สู้ใครแล้ว <laughs> เราไม่สู้ใครแล้วเฮ้ยบ้าเฮ้ยอย่าอย่าไปกัดนะน้อง น้องน้องเครก <laughs> น้องเครกน้องคลายน้องขากขากอะไรสักอย่างน้องอย่าไปกัดคนน้องอย่าลงลาวานะโอ้เป็นห่วงไปหมดเลยเป็นซอมเป็นสาย summon บ้านใครเป็นห่วงเขาเรียกว่าอ๋อมันต้องก็ต้องเป็นห่วงเอ่อ summon ตัวเองนะแต่ว่าแก <laughs> ใครบ้านใครจะเป็นห่วงซอมบี้ตัวเองอันนี้บ้านอะไรอ่ะไม่เคยเห็นโอ้บ้านคุยอ๋อนี่คือสวนสัตว์ทุกคนเนี่ย มีแบบคุยเก่าๆครับ ที่แบบเคยทรมานสัตว์เจ้าพวกหมาที่โดนขังไว้อย่างโดดเดี่ยวใช่ไหมเมืองเพชรอีกสามนาทีโอเคเดี๋ยวเอามาบุกเอามาเก็บวิญญาณอ๋อนี่ขวาบนมีให้บอกด้วยนะครับว่าเราเก็บได้หนึ่งทับหกแล้วนะครับตอนนี้โอเค อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนเผ่าบุกเมืองกลับบ้านเลยไปจัดการสักหน่อยอ่ะเก็บวิญญาณเพิ่ม <laughs> มีความสุขจริง <laughs> ในการเก็บวิญญาณเนี่ยแป๊บนึงน้องพี่เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะตอนแรกก็วิ่งหาอยู่อยู่ๆก็มาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้พูดง่ายๆว่าหวานเจี๊ยบอ่ะมาเลยผมต้องใช้ปืนยิงอ่ะผมผมไม่ให้น้อง stay ให้น้อง stay ให้น้อง stay อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆน้องน้องอยู่นิ่งๆนะ <laughs> น้องอย่าไปต่อสู้กับใครเด็ดขาดนะน้องเดี๋ยวน้องตายนะน้องนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้ตรงเนี้ย โอ้น้องไม่ต้องห่วงเลยนะ พี่ไม่ตายง่ายๆหรอกปั๊บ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 โอเคโอ้เก็บวิญญาณแบบหวานเจี๊ยบอ่ะเอาโอ้โหหกโซ <laughs> ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพโอ้โห <laughs> เอาละมาตามมาโอ้สามคนเรียบร้อยครับยังขาดอีกสองครับได้เต็มแล้ว <laughs> โอ้ มีความสุขมากครับทุกคนดูผมชอบคลาสนี้มากเลยเดี๋ยวต้องหา perk นะครับที่แบบช่วงต้นเกมเล่นแล้วมีอาวุธอะทุกคนนะครับแบบนั้นผมว่าเก่งนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวต้องหา perk เก่งๆขออนุญาตไปฟาร์มเพชรร้านใน iucc shop โทษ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 แต่ว่าผมจะฟาร์มเพชรร้านผมจริงนะเพราะว่าราคามัน มันย่อมเยามากๆนะทุกคนนะฝากหน่อยแล้วกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยอ่ะน้องบ่าวคนหนึ่ง น้องหมาน้องหมาน้องหมาหิวข้าวปั๊บปั๊บ ไปเลย คือ <laughs> คือกัดทีเดียวศูนย์ไปเลยอ่ะหายไปเลยครับโอ้นี่ผมอยากจัดการใครนี่คือตีทีนึงนะครับโดนวิ่งไล่กัดนั่นดูมือหายเลย <laughs> อย่างโกงนะครับไหนใครใครทำน้องชายพี่ไปทำอะไรข้างล่างเนี่ย โอเคชุบชีวิตเขาได้แล้วครับ แล้วพันยาของเราทีหนึ่งไปพร้อมสู้พร้อมสู้มาเลยครับ เวลแรกครั้งแรกเนี่ยจะจะจะไม่เก่ง ปั๊บตีทีหนึ่งโอ้โอ้ไม่เก่งก็แย่แล้วโอ้โหเกือบตายเราเจ้า Necromancer จัดการสิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการตัวนี้ Necromancer นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปจัดการเร็ว จัดการเลยเข้าโอ้โห โอเคไม่จัดการเราจัดการให้โอ้แต่ว่าไม่มี ตัวเขาครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านรีเลือดแป๊บนึงรีเลือดรีอาหารก่อนก็คือเราต้องหาชนเผ่าเองนะทุกคนนะเออเอามาเก็บเองสักหก body นะครับร่างกายหกอันนะครับเพราะว่าบุกเมืองตรงนี้คือเขาไม่ทิ้งร่างกายให้เมื่อกี้นะครับได้แค่วิญญาณนะ โอเคมี Necromancer ตัวหนึ่งแล้วมีเจ้า นี่ชนเผ่าคนหนึ่งครับ ที่เหลือโดนเพื่อนเราเผาไปแล้วมันมันเสียดายอย่างหนึ่งนะอ่านี่คือข้อเสียดายคือเราไม่สามารถกดคลิกแล้วแบบให้เขาไปโจมตีได้อะ <laughs> ปกติทุกๆเกมเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนผมว่าอนาคตน่าจะมีอัปอัปเดตเข้ามานะให้เก่งขึ้นอันนี้คือต้องไปตีระยะใกล้ก่อนอ่ะโอ้เสียดายเสียดายนะโอ้นี่สามตัวก็เริ่มมองเห็นกลางคืนแล้วครับ ได้ดีขึ้นมากๆผมผมไปหาพ่อแป๊บนึงนี่เออโอเค หลบไม่หมดหลบไม่หมดหลบไม่หมดอืมนี่หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเออโอ้โหดูวิญญาณโอ้ วิญญาณจะจะจัดเดี๋ยวพี่แกนี่โอ้ ระบบบอดมาดิสิเออเดินให้ตรงๆมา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 ให้ดีมาให้ดีทางนี้ โอเค <laughs> คือต้องพาน้องเข้ามาด้วยนะเออข้อเสียมีเล็กน้อยนะทุกคนนะอุ้ย จัดการเร็วจัดการเร็ว นั่นน่ะจัดการสิ เออต้องยิงก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ชนเผ่าเรากำลังจะตาย โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้เริ่มมาเริ่มมาอีกแล้ว ให้ชนเผ่าไปจัดการตัวหลังโอเคโอ้โอเคอ่ะจัดการเนี่ยทุกคนมันมีข้อเสียนิดเดียวนะก็คือแบบเราไม่สามารถแบบเล็งได้แบบนั้นอ่ะ เนี่ย เราต้องเข้าไปตีก่อนซึ่งเราก็จะเจ็บตัวก่อนอ่ะโอ้โอ้ <laughs> เนี่ยมันไม่สามารถสั่งตีได้อะทุกคน โอเคเราเก็บวิญญาณได้สิบสองอันแล้วพอแล้วเราไปหาร่างกายเปล่าๆเขาดีกว่าเดี๋ยวลองไปสู้กับเจ้าแมมมอสอะไรอย่างงี้ดูเนาะว่าไหวหรือเปล่าเจ้าหมีอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะถ้าเจ้าหมาป่าดำล่ะ Necromancer สู้ได้ไหม <laughs> ทีเดียวหายหมดอ่ะคือตัวเขา damage แรงและโกงนะครับแต่เสียอย่างเดียวคือมันเล่นยากอ่ะแบบมันไม่ไม่มีให้คลิกเหมือนเอ่อแบบเกมอื่นๆนะครับเสียดายนิดเดียวเองเจ้าหมีล่ะโอเคกลางคืนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้นี่ครับเจอแล้วผมหาร่างอุ้ยอุ้ยเจ้าหมีเจ้าหมีขอโทษขอโทษโอ้โห ผมหาร่างกายของชนเผ่าอยู่ครับตอนนี้โอ้โหเนี่ยมันควบคุมการโจมตีไม่ได้เลยเสียดายมากโอเคบ้านหลังนี้ มันคือบ้านอะไรอ่ะบ้านใหม่ครับทุกคนโย่ โอ้เป็นขวานครับอือฮึ โอเคผมเจอแล้วที่ที่มีร่างกายชนเผ่าจะมาเก็บสักหน่อยคือคัสนี้นะครับคือได้ปุ๊บก็คือต้องเก็บร่างกายด้วยนะหายากนะครับพอตอนที่ต้องการเนี่ยหายากเฉยเลยนะร่างกายเขาเอามามาทำพิธีกรรมตรงนี้ดีกว่ามาแล้วน้องเด็กๆ <laughs> จะได้ครบทั้งหมด อ่าหกตัวนะครับตอนนี้มีอยู่สี่นี่ซ้ำอยู่อันนึงนะนะครับพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามบัมบัม อย่างหนึ่ง เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปลองสู้กับหมีดูแต่มามามาดำก่อนก็ได้มาดำก่อนก็ได้มา โดนกัดปับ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 หายเลยครับเก็บร่างกายมาครับเผื่อ ร่างกายเก่าตายนะครับจะได้ฟื้นคืนชีพต่ออืมข้อเสียอย่างคือถ้าอยู่ในบ้านแบบเนี้ยเห็นไหมเข้ามาช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ติดกำแพง คือเกมต่างๆเนี่ย summon เนี่ยเขาจะเดินทะลุเลยนะอุ้ย แล้วก็อีกอย่างคือเราสามารถใช้กระทาสั่งการได้นะครับ อืมเสียดายจังอันนี้น่าจะน่าจะเดี๋ยวน่าจะอัปเดตมาใหม่แหละนะครับอันนี้ยัง <laughs> ยังยังไม่ค่อยเก่ง เอ้าเย้มีคนช่วยแล้วเย้รอดแล้วครับเอาล่ะเจ้า Necromancer พี่ไหนถ้าเราตายแล้วเขายังติดตามเราอยู่ไหม Necromancer อยู่ไหนล่ะโอ้ <laughs> Necromancer โอ้ผมต้องไปตามน้องกลับมาก่อนโอ้โหน้องไม่ตามครับตอนเราตายอืมอยู่ไหนแล้วนะ อ่ะนี่ไงเออต้องอยู่ในระยะแบบใกล้ๆกันนะครับเขาถึงจะ warp มากลับบ้านกันเร็ว <laughs> ต้องมาตามน้องด้วยโอ้เจ้าซอมบี้เออเจ้าซอมบี้อ๋อนี่คือกลางคืนครับเวลาครบหกตัวนะทุกคนนะก็ไม่ต่างกับหนึ่งตัวเท่าไหร่นะทุกคนแต่แต่ว่าสว่างขึ้นมากๆนะอ่ะมาดูซิจะสู้ไหวไหมถ้ามี Necromancer เยอะขนาดนี้ผมว่าต้องมีไอ้เจ้าตัวแบบที่ยิงไม่จำกัดนะทุกคนนะจะได้แบบเออ อ่ะไปสู้ไปสู้ไปจัดการ ปั๊มทีเดียวร่วงครับเป็นมะม่วงเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้ Necromancer เออเออซอมบี้ไปเออ <laughs> เราเราตีแค่ทีเดียวทุกคนเนี่ยแค่ทีเดียวอ่ะเราก็สามารถฆ่าเขาได้เลยนะครับเนี่ยแค่ทีเดียวนะครับฟับทีเดียวนะครับรู้เรื่อง <laughs> ไล่กัดอ่ะไล่กัดอ่ะเก่งเก่งทุกคนเก่งอยู่เก่งอยู่นี่ทุกคนตีทีเดียวปุ๊บเรียบร้อยไม่รอดครับนี่ตีเราอ่ะนี่ตีเราโอ้แต่รอดผมกำลังจะตายเนี่ยข้อเสียก็คือแบบเราสั่งไม่ได้ <laughs> ทำไมสั่งไม่ได้อ่ะมันมันควรสั่งได้นะเอ๊ะไป เออ <laughs> เข้าอันนี้เลยได้ประมาณนี้อ่ะวิญญาณเท่าไหร่แล้วสิบเอ็ดแล้วครับคือถ้าเขาตายตัวหนึ่งเนี่ยคือเราเสกได้ไม่จำกัดแล้วตอนนี้ <laughs> ใช้แป๊บเดียวนะทุกคนไม่ถึงกับ late game ขนาดนั้นกลางเกมก็เก่งแล้วแต่ว่าอนาคตขอให้สั่งแบบ <laughs> สั่งตีได้หน่อยนะเออเอออะไรมาเดี๋ยวผมลองไปสู้กับเจ้าหมีน้ำแข็งดูไม่ก็แมมมอสดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านู่นนู่น Necromancer ไปไปเร็วจัดการ Necromancer Necromancer นี่ไงจัดการเร็ว Necromancer เออได้อยู่โหโหได้อยู่ครับ <laughs> เฮ้ยเก่ง เฮ้ยใช้ได้ครับทุกคนแต่หิวข้าวตอนนี้ไม่ไหวแล้วเอาโอเคประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยเก่งเก่งทุกคนโหเก่งมากแล้วก็โอ้แต่ว่าเสียชีวิตไปสองรายครับเราก็สามารถอ่ะพอ <laughs> พอเขาตายสู้หมีตายสอง <laughs> อ่าโอเค มาชุบใหม่โอ้โหอย่างโกงใช้ได้ครับอันนี้ ขอให้อนาคตนะครับเลือกโจมตีได้ด้วยนะไอ้นั้นจะขี้โกงเลยนะครับแล้วก็ทะลุได้สักหน่อยก็ได้แบบไม่ติดคือเอาง่ายคือระบบบอทให้มันแบบ เอ ไอ มันดีหน่อยโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมในคอมพิวเตอร์ประมาณนี้ครับ see you ครับ